สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam นะคะ ไม่ได้เจอกันสักพักเลย ช่วงนี้ก็เห่อเล่นแต่อีกอันนึงนะคะ ตอนนี้ก็คือนุชมีอ่าข่าวดีจะบอกก็คือจะมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะว่าตอนนี้นุชก็จะสั่งเครื่องสำอางยี่ห้อ T Concept Eye by Style Nanda นะคะเครื่องสำอางก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นพวกเสื้อผ้าด้วย เดี๋ยวเสื้อผ้าจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะอันนี้เป็นอันที่นุชพรีมานะ จะเป็นกระเป๋า แบบเนี้ย ตัวนี้สามหมื่นเก้าพันวอน เก้าพันเก้าร้อยวอนค่ะ ตัวนี้แบบ เนี่ย แล้วก็จะเป็นแว่นเลนส์ใส เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นแว่นตา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า อันนี้คือของที่นุชพรีมาบางส่วนนะคะ อ่า อันนี้ก็คือนุชทดลองสั่งเองนะ แล้วตอนนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าใครสนใจก็เครื่องสำอางแบรนด์นี้ค่ะที่นุชใช้ นุชก็จะ pre-order มาให้นะคะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ ส่วนราคาเดี๋ยวนุชจะคิดกลับไปให้นะคะ รับพรีของทุกอย่างที่เป็นเกาหลีนะคะ ตัวนี้ มันเป็นแบรนด์โปรดของนุชเลยแหละ โอเค เดี๋ยวนุชขอตัวไปทำงานแล้ว เดี๋ยววันนี้จะต้องจัดกระเป๋านะคะ เตรียมตัวลองของ นี่ดูของดูของโปรดนุชดู มีแต่แบรนด์นี้ทั้งนั้นเลย ซึ่งนุชชอบมาก แล้วตัวนี้เป็นตัวที่แบบนำเสนอมากเลย เป็นตัว primer เป็นตัว contour นะคะ มันเป็นตัวควบคุมความมันของหน้า แล้วก็ตัวนี้ หลังจากที่นุชปันใจให้กับยี่ห้อ Canmake ไปแล้ว อายไลเนอร์ ตอนนี้นุชปันใจให้ยี่ห้อนี้แล้วค่ะ เป็นลูกรักของนุชเลย อ่า เป็นยี่ห้อ T Concept Eye เหมือนกัน ส่วนกรีดมาเป็นยังไงก็คือเป็นแบบนี้ เห็นไหม นึกว่ามันดูน่ารักดีนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ เดี๋ยวนุชไปแล้ว ขอตัวไปทำงานแล้วค่ะ บ๊ายบาย